สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปไกด์ลงหอคอย SENKAIMON รูปแบบใหม่ ประจำรอบวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยเป็นการลงหอเผ่าหัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า หอคอยในปัจจุบันจะถูกแบ่งเป็นเผ่าต่างๆ และแต่ละเผ่าจะมีทั้งหมด สาม stage โดยรอบนี้เป็นการลงหอคอยหัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์ เผ่าอันนั้นจะถูกแบ่งเป็นทั้งหมด สาม stage ครับ โดย stage ที่หนึ่งก็คือความยากแบบปกติทั่วไป stage ที่สองก็คือมีความยากแบบยาก stage ที่สามก็คือมีความยากแบบยากมาก เดี๋ยวเราไปลง stage ที่หนึ่งกันก่อน ก็คือ stage แบบความยากทั่วไปครับ หรือปกตินั่นเอง โดยกฎการลงหอคอยหัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์ stage ที่หนึ่งภารกิจที่หนึ่งเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์สวมใส่ใส่ได้แค่สองชิ้น ใช้ได้เฉพาะเผ่าหัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์เท่านั้น แล้วก็บอร์ดสถานะเป็นบอร์ดสถานะแช่แข็ง ศัตรูก็คือเป็นเผ่าและสังกัดครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือของรางวัลที่ได้ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ช่องแรกเพจิใช้เป็นโทชิโร่สีเขียว Spirit are forever with you เดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่า
容赦はしない。逃がさない。どけ。逃がさない。逃がさない。どけ。逃がさない。どけ。どけ。逃がさない。逃がさない。どけ。逃がさない。どけ。片はついた。
stage หนึ่งภารกิจที่หนึ่งเคลียร์เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่สองกันต่อ ภารกิจที่สองที่เขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในระยะเวลา เก้าสิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์สวมใส่ใส่ได้แค่ชิ้นเดียว กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ อันบนก็คือโจมตีระยะใกล้ damage คูณสอง อันล่างก็คือท่าไม้ตาย damage คูณสอง ผมเอาเป็นท่าไม้ตาย damage คูณสองก่อนครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกันเลยดีกว่า ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ เพจิใช้เป็นชินจิเขียวพันปีครับ เดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่า
相手したるわ。どないした。逆さま言うたやんけ。気分でも悪いか。逆さま言うたやんけ。逆さま言うたやんけ。気分でも悪い。どないした。逆さま言うたやんけ。逆さま言うたやんけ。気分でも悪いか。逆さま言うたやんけ。どないした。気分でも悪いか。逆さま言うたやんけ。勘弁してな。
Stage หนึ่งภารกิจที่สองเคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่สามกัน ภารกิจที่สามเมื่อเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในระยะเวลา หกสิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้ามใส่อุปกรณ์สวมใส่ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ กดเงื่อนไขเพิ่มเติมเลือกอันที่เหลือก็คือโจมตีระยะประชิด damage คูณสองนั่นเอง เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกันครับ ตั้งค่าเรียบร้อยครับ เพจิเลือกเป็นซุยฟงพันปีสีแดง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่า
見せてやろう。どうだ。逃がさん。無駄だ。どうだ。無駄だ。私を葬れると思ったか。
Stage หนึ่งภารกิจที่สามเคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไป stage สองกัน stage สองของหอคอยหัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์เป็นแบบยากครับ เดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่า เงื่อนไขของ stage ที่สองภารกิจที่หนึ่งเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ใส่ได้แค่สองตัว บังคับเผ่าเป็นหัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์ บอร์ดสถานะเป็นบอร์ดสถานะพิษ ศัตรูเป็นเผ่ายมทูต แล้วนี่คือของรางวัลที่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกันเฮดิจิเลือกเป็น โทชิโร่ฮอนโลพันปีครับ เดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่า
覚悟はいい。どう了解。
終わった。
Stage สอง ภารกิจที่หนึ่งเคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่สองกัน ภารกิจที่สองเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา เก้าสิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ใส่ได้แค่ตัวละครเดียว กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ อันบนเขาบอกว่า damage จากศัตรูคูณสอง อันล่างก็คือเลือดของศัตรูคูณสอง ผมเลือกไปอันบนก่อนก็คือ damage จากศัตรูคูณสอง เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเรียบร้อยครับ เฮจิเลือกเป็นเบียคุยะพันปีสีม่วง ไปลงกันเลยดีกว่า
遅いのはどちらだ。よく見どけ。甘いな。終わりだ。どけ。どけ。甘いな。よく。どけ。どけ。よく見、甘いな。礼を言うぞ。
Stage สอง ภารกิจที่สองเคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่สามกัน ภารกิจที่สามเนี่ยเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา หกสิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้ามใส่ตัวละครลิงก์อะไรเลย กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือเลือกอันที่เหลือนะครับ เลือดของศัตรูคูณสอง เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกันครับ เฮนิจิเลือกเป็นอิชิพันปีสีส้ม เดี๋ยวไปลงกันเลยดีกว่า
助けに来たぜ。
よ情けねえ。よかった。
Stage สอง ภารกิจที่สามเคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไป stage สามกัน stage สามของหอคอยหัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์ ความยากก็คือแบบยากมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า stage สามภารกิจที่หนึ่งที่เขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์สวมใส่ใส่ได้แค่สองชิ้น บังคับเผ่าเป็นหัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์ แล้วก็บอร์ดสถานะเป็นบอร์ดสถานะไฟลวก ศัตรูก็คือเป็นเผ่า Hollow ครับ อันนี้ก็คือของรางวัลที่ได้ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน เฮดิจิเลือกเป็นนิมยพันปีสีฟ้า เดี๋ยวเราไปลงกันครับ
かかってきなよ。逃がさないよ。無駄だよ。無駄だよ。逃がさないよ。無駄だよ。無駄だよ。マジを見せる。無駄だよ。うまい。二枚やオーエツ。
Stage สามภารกิจที่หนึ่งเคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่สองกัน ภารกิจที่สองเงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในระยะเวลา เก้าสิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์สวมใส่ใส่ได้แค่ชิ้นเดียว กดเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ อันบนเขาบอกว่าโจมตีปกติ damage คูณสอง อันล่างก็คือผลของ killer ของผู้เล่นคูณห้า ผมขอเลือกอันล่างก่อนก็คือผลของ killer ผู้เล่นคูณห้าครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน เฮอิจิเลือกเป็นเคมาจิเก้าปีครับ เดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่า
思ったか。
どうした？見えないと思ったか。俺が金八だ。飲め。上等だ。しまいかよ。
Stage สาม ภารกิจที่สองเคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่สามกัน ภารกิจที่สามครับ เขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา หกสิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้ามใส่อุปกรณ์สวมใส่อะไรเลย กดเลือกให้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เลือกอันที่เหลือก็คือ โจมตีปกติ damage คูณสอง เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกันครับ เพจวิจิเลือกเป็นโทชิโร่ซอมบี้พันปีล่าสุด เดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่า
とどめ。
หอคอย stage สาม ภารกิจที่สาม จบเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นการปิดจบหอคอย หัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์ รอบวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเห็นว่ารอบนี้เพจอิจิใช้ตัวละครส่วนใหญ่ไม่ตรง killer เลยครับ ใช้ตรงน้อยมาก ดังนั้นอย่างที่บอกแฟนเพจไปครับ เราควรจะมีตัวละครเก่งๆในการลงหอคอย ไม่จำเป็นต้องตรง killer ก็ได้ ขอแค่ตัวละครนั้นเก่ง และตรงเผ่าตรงเงื่อนไขมันก็จะสามารถเคลียร์หอคอยได้ครับ ดังนั้นเพจอิจิขอสรุปจากการลงหอคอยใหม่หลายๆคลิปที่ผ่านมา หอคอยใหม่ขอแค่เรามีตัวละครใหม่เก่งๆ ก็สามารถเคลียร์ได้แล้วไม่ต้องตรง killer ก็ได้ จากที่เพจอิจิลงให้ดูเป็นตัวอย่างนั่นเองครับ ดังนั้นรอบนี้หอคอยหัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์ก็จะปิดจบไป ซึ่งเป็นรอบของวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการลงหอคอยหัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์ รอบวันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไกด์ให้ทุกคนสามารถลงหอคอยรอบนี้ได้ สุดท้ายนี้นะครับขอฝากทุกคนกดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจสามารถ donate ให้ทิปมี หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะได้รับสติ๊กเกอร์ไปพูดคุยกัน แล้วก็ได้ป้ายสมุดข้างชื่อขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า